ไม่ลงทุน อย่าเข้ามากูมีแปรงฟัน นี้แหละพระเอกที่ตามหาเรื่องหน้าไม่เบี้ยวก็เยี่ยวไม่ลง แซลมอนหัวทอง มาช้าขนาดนี้ไม่มาปีหน้าเลยละ
มองไม่เห็นแป๊บนึงไททันใส่แว่นก่อนไททันใส่ตาสั้น
ฟันเหลือง หอแต๋วแตกแหกไททัน คอสไททันมีสติปัญญาทั้งทั้งที่ตัวเองไม่มี ของจริงมันไม่ได้ใส่กางเกงนี้ ถอดเลยถอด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 
ถอดไหม เดี๋ยวถ้าไม่มีถ้าไม่มีย้อนหลังอะเอาไหมอะเอาไหมถอดไหมถ้าไม่มีย้อนหลังทำไงล่ะ
หุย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 คอสได้เหมือนมาก
หุยเฮ้ย เฮ้ย
เนื้อเอ็นคุยมอยงอก
ไม่ใช่ไม่ใช่คอสเป็นเนื้อเอ็นนะครับ
ไททันหมดอายุ
ไม่ไททันไม่มีหมดอายุนะครับน้องนะฮะกดไลค์ถึงห้าพันไลค์ถอดให้หมดเอาไม่เอา
จิ้งเหลนไฟ
มึงนั่นแหละจิ้งเหลนไฟเนี่ยมึงนั่นแหละจิ้งเหลนไฟมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละจิ้งเหลนไฟ
ทรัมป์
<laughs> กูไม่ได้ขอเป็นทำน้องไอ้สัตว์พอกูขอไททันมึงบอกทำเออเอาไงอะเออโอ้โหเรียบร้อย
ปัญญาอ่อน มาทำไมมาช้าก็ไม่ต้องมาอะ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 แควน
สวัสดีนะครับผู้ชมย้อนหลังด้วยนะครับก็สวัสดีวันนี้มาช้านิดนึงนะครับพอดีติดธุระ
ไททันปกติปล่อยควันแต่ภาคนี้ปล่อยพลังเปรี้ยว
แอบกระซิบดีกว่าใครรออยู่บ้างโปรเจกต์ไมค์ครับแอบมากระซิบก่อนอย่าบอกเขาว่ากูมาบอก
จองคิวซับ
ไม่มีครับนะครับยังไม่ได้มีซียูทับนะครับนะฮะ
แล้วเป็นควยอะไรอะหนักหัวพ่อเมืองเหรออีสัตว์เย็ดแม่หน้าหนังหี แต่งไททันได้ไทเก๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเรนเล่นเยี่ยว
ไม่ใช่ไทยเก๊กครับแตงโมหนึ่งใบ พา
ไม่ต้องแต่งก็เหมือนไททันวิปริตอยู่แล้ว
เป็นครึ่งซีก ซีกหนึ่งไปทางขวา อีกซีกไปทางซ้าย
แผนใส่วิกสีเหลืองให้ฟันดูขาวขึ้น ร้ายนักนะ
หลายลักนะหลายนักนะเราเนี่ยแผนใส่วิกสีสีเหลืองให้ฟันดูขาวขึ้น
แม่แม่แม่เมื่อวานไปดูหนังกับใครน่ะกรูเห็นนะจับมืองุ้งงิ้งจับมืองุ้งงิ้งจับมืองุ้งงิ้งหมั่นไส้ไอ้ไหล
แม่ ไม่มี ไม่มีครับไม่มีไม่ได้ไปดูกับใครนะครับไปดูกับไอ้นายมา
เอเลนหรือเอเหลือง
นะครับไปดูไปดูไอ้นายมาเออดูหนัง Fantastic Four ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนมาครับ
พ่อปวดคุยกับเอวาหกโมงของเอไม่มีอยู่จริงไม่มีสัจจะในพุงลุงเอ
เฮ้ย ทำไมปวดหัว ไม่ใช่ครับ ลุงเอจะมากระซิบได้วันที่เราจะไลฟ์ด้วยกันแล้ว
ทดสอบระบบไอเลอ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 
นะฮะ ทดสอบระบบ
เออ
<laughs> ทดสอบระบบบรรลือครับไม่ใช่อือหรืออือหรือนะครับแอบกระซิบ
นักพอกายเขมร
ไม่ใช่ไม่ใช่นักก็เพราะกายเขมรนะครับนะครับก็
ฟันเหลืองมะรึงเคืองหรอ
ไม่ได้เคืองนะครับ ใครรออยู่นะครับแอบมากระซิบแล้วกันอย่าไปบอกพี่ๆเขาว่าเอมาบอก
ตัวเหดอกจันยออะไรเนี่ย
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสิงหาเอ้ยเดือนอะไรวะเดือนนี้ เดือนอะไรวะกรกฎาคมสามสิบเอ็ดนี้
เปรตวัดสุทัศน์
น้องกูไม่ได้ขอเป็นเปรตวัดสุทัศน์ครับ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนนี้อีกสองวันเนี่ยอีกสามวัน เจอ
ไม่ลงทุน
และมีกระซิบมาบอกว่า
ชุดแบบนี้เห็นไปซื้อที่คลองถมแถวบ่ายสองกูเห็นไอลุง
ไม่ใช่ครับไม่ได้ซื้อของถมครับ
ยังไม่สลดยอไทยแม่
แอบ
โดเรมอนลอกคราบ
มึงนั่นแหละโดเรมอนลอกคราบน้องมันไม่มีครับ โดเรมอนบ้านมึงลอกคราบได้เหรอ
พ่อมุงเห็นยัง
พ่อกูเห็นแล้วกูพ่อกูช็อกอะนึกว่าเปลี่ยนวัตถุทัศน์เข้าบ้านน่ะกูไม่กล้าแต่งให้ตามิดเห็นหรอกอ่ะกูพูดตรงๆเออ
ไททันหรือไทเทเนียม
ไทเทเนียมกูอย่ามาจับอย่ามาทัดทำทะลึ่ง baby เขาจะผัดได้ไหมคะทำทะลึ่ง baby ไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับ
คอสเพย์กุ้งตอนสุกหรอครับ
อ่าไม่ได้คอสเป็นไม่ได้เป็นกุ้งกุ้งใส่วิกนะครับน้องไม่ใช่กุ้งผมบอลนะครับนะไม่ได้คอสเพลย์เป็นกุ้งนะครับไม่ได้กุ้งสุกนะครับ
ขอกำลังใจหน่อยครับคิดถึงแฟน
คิดถึงแฟนก็ดีแล้วน้องนะครับดีกว่าเราไม่มีให้ใครให้คิดถึงเลย เขาจะพูดใช่ไหม อืม
ลุงเคยกินขี้ไหมครับ
อ่าถามตรงๆนะ คือน้องมันสงสัยทั้งเรื่องเนี่ยกูผู้ติดตามเจ็ดแสนซับเนี่ยเคยกินขี้ไหมแค่นี้เลย
กระปอมยักษ์โดนสิบล้อเหยียบ
อ่ากระปอมยักษ์นะครับนะฮะหรือว่าแย้ยักษ์นั่นเองนะครับเนาะอืมเลโอแย้ยักษ์
รอมาตั้งนานมึงลงทุนได้แค่นี้หรอวะเอผิดหวังวะ
เฮ้ย <laughs> ผิดหวังว่ะนะครับ ลงทุนแค่นี้เหรอถามกูแต่ละวันอืม
ไททันทุจริตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงกระดูกห้องวิทยาศาสตร์
วิปริตครับ ไม่ใช่วิปริตเข้ามาแล้วต้องทำอะไรให้ลุงเอก่อนตามธรรมเนียมเลยเข้ามาดูไลฟ์แล้วทำยังไง
เทพพิทักษ์แอสละ ไม่ลงทุนคอสมาหน่อยยังดีนี่อะไรมาหน้าสดเฉย
<laughs> ไม่ลงทุนเลยถ้าทาหน้ามาก็ดีหน่อยนะครับอันนี้มาหน้าสดนะครับ
ไทยนุช
ไทยนุชมึงเถอะไทยนุชป้าป้ามึงเถอะนะไทยนุชให้ป้าป้ามึงคอสไทยนุช
ติดเหลือง
เขามีแต่ติดหล่อครับน้องติดเหลืองติดอยู่ทุกวันแล้วนะครับเข้ามาแล้วทำอะไรก่อน
ติดหล่อ
กูก็ไม่รู้จะทำยังไงละจริงนะชีวิตกูนะ กูไม่รู้จะแต่งยังไงให้ตัวเองดูแบบกูอยากขี้เหร่ไว้เฮีย
หัวนมบอด แต่งแอนนี่แต่ได้แอนตาซิน
ไม่ได้แต่งเป็นอันตาซินครับ
ไลฟ์หน้าลุงลองแต่งตัวปกติใส่สร้อยทองมาตอนห้าโมงห้าสิบเก้าคนดูจะได้ไม่หาว่าไม่ลงทุนเบียวช้า
วันที่สามสิบเอ็ดเจอกัน
เขามีแต่เอเรนเยก็ไอนี่เอเรนยายแม่
ไม่ใช่เรนเยแม่ครับ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเอ้ยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ได้เห็นแล้วโปรเจกต์นะครับ
ไม่ต้องแต่งเป็นไททันวิปริตหรอกเพราะปกติมุงก็วิปริตอยู่แล้วนะเอ
นะฮะ นะครับ โปรเจกต์นี้เอมาเพื่อให้เด็กมันรู้ว่าเอกับกายใครอยู่
รู้ใช่ไหมว่าจะถามอะไร
จุดสูงสุด นะครับ
กงยูหรือกงเต็ก
ไมครับ ใช่ครับ นะครับจะได้รู้ว่าราชาไมครับทวงบัลลังก์นะสามสิบเอ็ดนี้
ไทลอย
มีแต่ไททันกับน้อง
ไททันอสุจิ
กูจะรั่วไทรอย ไม่ใช่ไม่ใช่ไทรอยครับน้องไม่ใช่ไทรอยนะครับนะฮะ
เบียวเอ็กซ์เจแปน
ไม่ใช่เกแปนครับนะครับ ทุกคนว่า เดี๋ยวซีซั่นนี้ลุงเอไปซ้อมมาเยอะนะครับกายจะได้รู้
วันนี้คอสเหมือนมากเลยครับ
เฮ้ย
ปกติก็วิปริตอยู่แล้วแต่งเป็นไททันวิปริตอย่างเหมือน
แล้วก็ที่อนันต์เป็ดหมิ่นประมาทว่านักรบเกรดซีนะครับ
ชักกี้ติดเตียง
ไม่ใช่ชักกี้ติดเตียงครับ ที่อนันต์เป็ดเคยหมิ่นลุงเอว่าเป็นนักรบเกรดซี เซิร์ฟนี้จะได้เห็น
วิปริตวิตถารอัปปีจังไร
นะครับเซิร์ฟนี้จะได้เห็น นะทุกคน เดี๋ยวสามสิบเอ็ดนี้อีกสองสามวันนี้แหละเจอกันโปรเจกต์
เห็นหน้ามุงหลักคิดถึงแป้งโยคี
ทำไมอ่ะเออคิดถึงแป้งโยคีนะครับขันตีขึ้นมาทันทีนะครับเห็นหน้าลุงอีนะครับบอกพ่อมึงยังเรื่องนี้
แคนทีน เจมิง
ไม่ได้เจมิ่งครับเข้ามาแล้วทำอะไรก่อน ใครกดไลค์นะครับขอให้เจริญเจริญนะครับใครกำลังตกงานอยู่โผล่เข้ามาพรุ่งนี้เป็นซีอีโอเลยนะครับ
ปลาการ์ตูนเล่นกล้าม
ไม่ได้ปาการ์ตูนเล่นกล้ามปาการ์ตูนบ้านมึงเล่นกล้ามอ่ะน้องนะครับใครเป็นตกงานอยู่ตอนนี้ขอให้ตื่นขึ้นมาเป็น ซี อี โอ นะครับนะ
ไม่ลงทุนแทนที่จะทาสีทั้งตัวแต่กลับหาชุดมาใส่แทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมักง่ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลอกลวงคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนไม่ทนลุง ไททันสำส่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซิกแพคในฝันฉันทำได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวโนมดำเพราะแดดเลียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ตาแดงเพราะตะแคงเหยียดหมา
เอา
เบียวโดนัลทำเล่นคาร์ดิโอ เฮ้ย ลุงขาลุงขาทำไมไททันภาคนี้มัน
จ๋า
อ้วนอ้วน
กูกูจะรั่วโดนทำเป็น cardio
ดูดจนตาแดงตาเหลือง
กูกูจะรั่วโดนทำเล่น cardio
แต่งจนหน้าพังบังเหมือนเดิม
ไม่ใช่ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุมใบใจเกเร
ไม่เกี่ยวบุมใบน้องโดนนะโดนทำเล่น cardio นะน้อง
นะโมตัสสะอย่าเข้ามานะไอซัสพรุ่งนี้กูจะถวายสังฆทานจีบีดกับหมูยอไปให้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไททันวัดสุทัศน์
ไม่ใช่ไททันวัดสุทัศน์ครับนะครับน้อง
มุงชอบโทนสีเหลืองจริงๆสินะ
ทำไมอ่ะ
ถึงว่าไม่ยอมแปรงฟัน
น้องไม่ใช่ครับลุยไม่ได้ทอดแต่ถ้านึกถึงนะจี้
ซันจิเวอร์ชั่นเมายากันยุงอิหร่าน
กูจะรู้ว่าสจิตบอกยากันยุง
ติดหล่ออีกละ
แล้วตาแดงด้วยนะอีอ่ะสจิสจิบอกยากันยุงน้องเอาดีๆเธอ
แหม่ติดเท่เหลืองทั้งตัวทั้งฟัน
ไม่ใช่ครับกูจะรั่วน้องไม่อย่าทำลุงเอหลุดนะครับนะวันนี้ลุงเอมาแบบแนวเท่ๆนะเป็นไททันนะครับ
บอกพ่อนะตรงเวลามาก
ไม่ใช่ครับแต่ถ้านึกถึง energy อยากดีด ทำไมฮะ
เจอแล้วหมอผีอาลี่เก๋ง
เฮ้ยแอบดูข่าวมานะ เฮ้ย จีบีเขาจะไปเอ็กกับ อันนี้ด้วยนะเห็นแวบๆในในในคลิป
หัวยูโรหน้ายูไรคางยูเทิร์น
โอ้โห หัวยูโรหน้ายูไลคางยูเทิร์น
เอเต่งคุอวยไรนี้เอโตละนะตุง
โอ้โหดูพูด คิดถึง energy คิดถึง
นี่สินะไททันสุดสวยเท่เก่งในมอใหญ่แห่งเรื่อง Attack on and
เห็นเห็น จี บีแอบ spoil นะว่าจะมีคอร์สกับอันนี้นะครับ
แอนนุช เมืองไม่มาพรุ่งนี้เลยละ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็มาเอ็กกับอะไรนะกลางอาณาเขตอ่ะ มีกลางอาณาเขตด้วยอ่ะ <laughs> เห็นแวบๆนะ
ใช่ดาราไอดอลเขมรไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ดอกเขมรน้อง ลุงเอแอบเห็นนะอาจจะได้คอร์สเป็นแบบโกโจหรือเปล่า
ดีเจมะตูมะตะกะรถเมล์
อ่าไม่ใช่ดีเจมาจูมตกรถเมล์นะครับคิดถึง energy คิดถึง
คอสเป็นฝรั่งมีหมอยสีบรอนหรอครับ
อืม คิดถึง energy คิดถึง จี บี นะครับน้องถ้าอยากจะได้คอมสักเครื่องหนึ่งเฮ้ย
ลุงเออยู่แถวไหนของศาลายาคะ
ทำไมอะหนูจะมาหาเหรอถามอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครกดไลค์นะครับขอให้ได้แฟนหล่อๆนะน้องนะขอให้สมหวัง
สัตว์อะไรตัวใหญ่ที่สุด
สัตว์อะไรวะช้าง
ครับมดตะนอยเดินไปเจอวานตายแล้วกินเลยตัวใหญ่เท่าวาน
โอ้โหสัตว์อะไรตัวใหญ่ที่สุดนะครับ
ติดธุระหรือติได
มดตะนอย มดตะนอยเดินไปเจอวานนะครับแล้วมดตะนอยกินวานเข้าไป เลยกลายเป็นตัวใหญ่เท่าปลาวาฬนะครับ
เสนอคอนเทนต์ครับลุง
ครับเสนอได้ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
อ่านะครับทีหลังให้คิดออกแล้วให้บอกพ่อมึงโดเนทให้ก็ได้นะครับถ้ามึงไม่ว่างขนาดนี้นะครับ
หนอนทรายครับวันนี้ผมไปทะเลาะกับสามล้อแต่เขาเงียบนึกว่าเขากลัวที่ไหนได้ไม่มีคนขับ
<laughs> อ่า อ่า อ่าไปทะเลาะกับสามล้อนะครับเรียกคุณหนอนทรายนะครับ
อาจารย์ใหญ่
ไม่ใช่ครับ
ห้องมึงสิ
เอาพ่อมึงเถอะครับน้องกูไม่ได้ด่ามึงนะเอา
ใช่ ว่างั้นปะเอ
ใช่จริงจริง
อดิ อุนุต
ถ้าที่เหนือในจีนะครับถ้าอยากได้แว่นตัดแสงล่ะหืม
ไปติดเหลืองซะแล้ว
ถ้าทุกคนน่ะแว่นไม่จำเป็นต้องสายตาสั้นนะครับคนเราไม่จำเป็นต้องสายตาสั้นแต่ถ้าอยากถนอมสายตาตัดแสงตัดอะไรอย่างเงี้ย
ไททันคางแยก
ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ใคร <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไททันคางแยกครับถ้าเราอยากถนอมสายตาให้เราทำไง
หุ่นวิทยาศาสตร์ขาดมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เต่งก็บาดอยู่แล้ว
ไม่ถ้า ถ้าเราอยากถนอมสายตาทำไงฮะ
หัวนมบอด
ไม่ใช่ครับ กูว่าอะไรมันจะติดแดงเพราะพวกมึงนี่แหละวันๆน่ะจริงๆนะดูเน็ตพวกมึงนี่แหละ ไอ้กูแต่งไม่เท่าไหร่หรอก
ชักว่าวโชว์กล้องหน่อยครับ
อืมเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วบอกติดเหลืองติดแดง กูก็เหนื่อยอ่ะบางทีกูก็เหนื่อยนะจริงๆนะบางวันอ่ะ
หวัดดีครับลุงนี่ลุงกำลังลอกคราบอยู่หรอครับว้าวเพิ่งรู้ว่าควายสามารถลอกคราบได้ด้วย
สวัสดีครับ อืมลอกคราบ <laughs> ควายลอกคราบกูแต่งเป็นไททันเท่ๆควายลอกคราบ
แต่งไททันนึกว่ายักษ์ฟันเหลืองไปจมเรือไททานิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันเหลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไททันฟันเหลืองหมดอายุ
อืมยักษ์ฟันเหลือง อืม อ่าหมดอายุด้วยฟันเหลืองไม่พอหมดอายุไปอีก
เขามีแอ่นหกสิบเมตรอันนี้แอ่นหกสิบมัดหลังเสาไฟฟ้าที่เดิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเรนเยเกอร์สงสัยอดเย็ด
อ่า ไททัน ไททันหกสิบมัดนะครับอืมหลังเสาไฟฟ้านะครับ
สวัสดีครับลุงฟันสังเคราะห์แสงครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีคุณลุงฟันข้อแข็งด้วยนะครับอืมชื่อแต่ละชื่อนะครับฝากกดไลค์ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับ
จะเลือกพูดความจริงหรือให้ภาพลุดเต็มติดต๊อกก่อน แอ่นตัวแปลกๆก็มีตั้งหลายตัวแต่ก็ไปเลือกตัวที่หล่อที่สุดเนาะขอให้ได้ติดหล่อตลอดแหละอืม พูดให้สุภาพกว่านี้
ขอโทษครับ ขอโทษนะครับเดี๋ยวลุงเอจะพูดให้สุภาพนะครับน้อง อืมกูไปเลือกตัวหล่อสุดอีก
ไททันกินแซบ
มึงนั่นแหละ
มาแต่ตัวกลิ่นไม่ต้อง
มึงนั่นแหละมาแต่ตัวกินไม่ต้อง
จะจะจะเอ
จ้าจ้าจ้า
เอ นายถามตรงๆ
อืม ตรงๆได้ครับ
เมื่อวานไม่ขึ้นไลฟ์เมืองแฮงใช่ไหมละ
ใช่
แหมแหมแหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก้ตัวคุยงาน
ใช่ ไอ้เป็ดพาไป
ลงทุนมากครับคลิปนี้แต่งไททันมหึมาอยากจะบอกอ้อมอ้อมละลาซิว่าดอกกูสิบสอง
เป็ดบอกไปกิน ไปคุยงานที่ร้านส้มตำจัดไปสองกลม
แม่แม่แซลมอนเดี๋ยวนี้ติดเหลือง
ไม่ใช่แซลมอนติดเหลืองครับรับสมัครคนสอนชูวู้ครับเนี่ย เนี่ยไรกู
น้าเอครับน้าเอครับเอาหูมาใกล้ๆหน่อยผมมีเรื่องจะ
ครับ ครับ อืม
ผมทราบแล้วครับที่ลุงเอหยุดไปวันหนึ่งคือกลับอุบลไปหางานแวนเกิดทักษิณที่อุบลใช่ไหมครับยูมือนะนะ
อืม เอ่อรู้มืออีกไปงานวันเกิดทักษิณกู
ก๊อกก๊อกก๊อกถึงหน้าผมไม่เรียวแต่ผมเรียวข้างดัก
ใครมา เลียวข้างดักคืออะไรน้อง กูรู้จักแต่เลียวเรคคอร์ดอะ
ลุงครับที่ไปดูหนังกับนายต้องจ่ายค่าตั๋วให้นายไหมครับ
ไอ้นายมันไปคนเดียวไม่ได้ไปด้วยกันแยกกันไปดูคนละเรื่องไอ้นายมันไปของมัน
วันนี้คอสเป็นทรัมป์เล่นกล้ามหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุน
อืม ไม่ใช่ทำเล่นกล้ามครับ ไอ้นายมันไปคนเดียวมันไปของมันตรงนี้ก็ไปของตรงนี้คือเราอยากใช้ชีวิตสุดตัวน้อง
จะเป็นไททันได้แพนด้าแดง
ไม่ใช่แพนด้าแดงครับคือเราอยากไปบางทีเราไปสุดตัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องแต่งหรอกไททันรำพังก็วิปริตอยู่แล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งไททันได้ไทเก๊ก
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ไทยเก๊กครับใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ลุงเอครับนักร้องคนไหนตาโตที่สุด
ครับ นักร้องคนไหนวะ
เฉลยไฮอาภาพรเพราะชอบมามา
อ่านักร้องตาโตนะครับจะเป็นทางด้านของ
รำตำบักหุ่งโชว์หน่อย
ไอประโพนชอบม้านะครับ ลำตักประคุมโชว์หน่อยได้ครับ ขวบปกขวบปกขวบปกเสียงสากกับโคกดังหอดหูสี
ห้าสิบบาทจากการทดสอบอเลิร์ตได้จริงไหมครับ
ตำไทยตำลาวดีดีตำไทยตำลาวดีดีแซ่บอีหลีขวบปกขวบปก ขวบปกขวบปกขวบปกเสียงสากกับโคกดังหอดหูสี
ลุงไม่มีสมองครับวันนี้แต่งเป็นอามินเมายาหรือแซลมอนขึ้นอืดครับนิดนุช
ตำไทยตำลาวดีดีตำไทยตำลาวดีดีซองเดือสีขวบปกขวบปก
แต่งไททันได้ไทยวัสดุ
ให้ให้ไททันมาลำบักกุมตำบักกุม
อย่าเข้ามากูอาบน้ำแล้วถูสบู่แปรงฟันแล้วด้วยอีวอเอวอวออ้วแหวงแหวงเง่งเงอะ
อ่า ครับกูกลัว อ่ากูกลัวคนสะอาดถูกไหมลุงเอกลัวคนสะอาดถูกไหม
ชวนแต่แอดนายแล้วแอดมินที่เหลือละครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ยุติธรรมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอความเป็นธรรมให้แอดมินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักไม่เท่ากัน
กูก็ชวนไปหมดแล้วแหละ ถ้าถ้าใครอยู่เป็นทีมงานกูก็พาไปหมดเออ
เทพพิทักษ์
เรื่องถึงคนนั้นด้วยเออจบป่ะเออนั่นแหละ อืม
เอนี่โอดินนะเดี๋ยวนี้สันดานขี้เกียจเอเริ่มเอาใหญ่แล้วนะเปลี่ยนเวลาขึ้นไลฟ์เป็นทุ่มหนึ่งจบจบไป
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ครับบางบางวันขึ้นมีไม่มีอะไรก็ไปไว
สปอยไลน์อัพโปรเจกต์ไมน์คราฟหน่อยลุง
ก็คือ แก๊งหมูสับกับลุงเอแน่ๆที่เหลือเดี๋ยวเติมเอา
เรโก้เมากาว
ไม่ใช่เดโก้เมากาวครับคือที่เหลือเดี๋ยวเติมเอานะครับอืม
สามสิบเอ็ดนี้กรูจะได้ดูไหมไออ้วนไอเลมอนสามสิบเอ็ดนี้กรูแข่งบอลไอเมลอน
ได้ดูครับได้ดู คือสามสิบเอ็ดนี้ เปิดทัวร์
ไอนายนอนชักว้าวอยู่บ้านเอไปกับหญิงก็ยอมรับมาดูโนยเดียวกับมึงเห็น
ดูโรงเดียวกับมึงเฮียอะไรกูไปดูกี่โมงมึงรู้เหรอ
ทรัมเล่นกล้าม
ไม่ใช่ทำเล่นกล้ามครับนะฮะ มึงงื้องุ้ยเฮียอะไรกันนะมึงมึงชีวิตพวกมึงแป้นพิมพ์มีแต่งื้องุ้ยเลยเหรอ กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
เซนอิตซึ
เฮ้ย เซนจิสึ เซนจิสึใครเซนหรอ เออ
ลุงเอไปประชุมงานกับพี่เป็ดที่ทิศแท็กถอใช่ไหมคะเห็นนะ เอาไปบอกพ่อมุงนะ
เอา
โทรบอกยัง โทรผิดข้าง
เอา
ขอคำปรึกษาครับผมมีคนที่ชอบและเธอก็ชอบผมแต่ตอนนี้เธอยังไม่อยากมีแฟนผมควรทำไงดีครับ
ป้าป้า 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 เฮ้ยก็ให้เวลาเขาหน่อยนะครับน้องป้าป้า
เอาแล้วไอ้ภูมิธรรมมันจับมือกับฮุนโหมดแล้ว
ป้าป้าเอไปประชุมงานกับพี่เป็ดที่ทิกโท
น้าเอครับน้าเอครับเอาหูมาใกล้ๆหน่อยผมมีเรื่องจะบอกคือว่าผม
เออ หลอกคนดูไม่ได้ด้วยไอเป็ดมาเล่นขึ้น story ขนาดนั้นน่ะ เออ อันนั้นปูดมาเล่นเอาขึ้น story ขนาดนั้นไปหลอกเด็กไงอ่ะ
แก้มเลอะประจำเดือนหรอครับ
ไม่ใช่ครับเออมันเล่นถ่ายขึ้น story อย่างนั้นไปโกหกเด็กไงล่ะเออยอมรับไปจบๆเนาะโกหกรับไปก่อน
ไททันวิปริต
อ่ารับรับไปจบๆเลยมัน
หยอก
เออ
หยอกตาก
หลอกยังไงไอ้เหี้ยเต็ม story มันลงกันจะฉ่ำขนาดนั้นน่ะถูกป่ะโอเค
ไททันวิปริต
โอเคนะป๊าป๊ารู้แล้วนะโอเคพ่อคุณทราบแล้วครับ บอกแล้ว ขอบคุณที่แจ้งเตือนให้ทราบนะครับยังไม่ได้หวัดดีคนดูเลยนะอันนี้นะเพิ่งขึ้นเลยนะ
ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีโอกรามหมายความเหมือนใจเหมิดนูคุย
นะครับก็สวัสดีคนดูก่อนนะครับน้องนะฮะ
แว่นมานี่มา
น้องจูนมึงมาสักทีเถอะ อยากเคยโดนไทเทิลไหมน้องวันนี้เอาไหมลุงเอไม่ต้องล้างหน้าน้องจูนมาหาลุงเอมา
ไทลอย
มึงนั่นแหละไทรอยด์เหี้ยมึงนั่นแหละเป็นไทรอยด์ นี่ขอจิ้นลุงเปี้ยวกับเชลดอนนะครับได้ครับ
นี่ไททันวิปริตหรือหุ่นจำลองกายวิภาคมนุษย์
จิ้นได้นะครับแต่ว่าอย่าไปอ่าไปแบบเขาเรียกว่าอะไรคุกคามน้องเขาเยอะเกินไปนะครับนะฮะ
ไททันโดนสิบล้อเหยียบหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคตรเฟี้ยวกลิ่นตัวเปรี้ยวเหมือนเดิม
ครับผม นะครับเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนึกออกป่ะเขา ยังไม่ได้อะไรกันนะเนาะ
เฮ้ย นี่มันไททัน
ครับผม
แต่มึงไม่เคยทันความรู้อะไรเลยสักอย่าง อ้าวไอ้โง่
เอาอีเหี้ย
ความรักผมมันจืด
เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
อืม เหนื่อยความรักมันจืดก๋วยเตี๋ยวเหี้ยอะไรไม่รู้
ไททันหกสิบมิตรสแกนหน่อยดิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพอยี่สิบข้ออ่างมาคูวูยูไอซ่า
หกสิบเมตรครับไม่ใช่หกสิบเมตรครับ
แม่แม่แม่แอบกระซิบอีกสามวันได้ดูกูถามจริงกูรู้เออมาสองเดือนแม่แม่แม่กูควรดีใจไหมว่าไอเหวอะขูไอปอมุงไทย ขนาดลอกหนังมาออกหัวนมยังดำห้าห้าห้า
กูจะรู้ว่าไอ้หัวเคย
น้องเฟิร์นเธอดูไอแปดนี้มันแต่งตัวดีกูชอบคืนนี้ขอชุดแบบนี้เลยนะขอจัดหนักๆ
อ้าวน้องเฟิร์นมึงต้องแต่งชุดไททันเหรอ
น้าเอครับน้าเอครับเอาหูมาใกล้ๆหน่อยผมมีเรื่องจะบอกคือว่าผมผมผม
ครับ ครับ
มีอะไรจะสารภาพไหมอย่าโกหก
มึงเหมือนเป็นพ่อแม่กูอ่ะเหมือนมึงมึงเหมือนมึงทุกวันนี้คนดูกูเหมือนคนในครอบครัวนะ
เอเลนติดผงมาชาลา
จริง ไม่ได้เล่นติดผงมาซาร่าครับเหมือนพวกมึงเป็นครอบครัวกูแล้วกูมีอะไรก็ต้องบอกมึงทุกเรื่องอ่ะแบบห้ามปกปิดอะไรอย่างเงี้ยจริงนะยิ่งกว่าพ่อแม่กูอีก
ลุงเอครับลุงครับผมจะไปแข่งบอลผมต้องการน้ำดื่มแนะนำหน่อยครับไม่เอาผมจะเอาน้ำลุงเอ
ครับ อ่า อืมใช่จังไรอย่างนี้แหละ
ลุงเคยใช้ แชท จี พี ที แปลงลุงเอเป็นผู้หญิงแล้วช่วยตัวเองไหมคะ
อืมน้องก็ถามตรงๆนะฮะลุงเอเคยไหมเอาหน้ากูเนี่ยไม่ใช่ไปทีแปลงเป็นผู้หญิง
อุบาทมากครับไททันวิปริตหรือโรคจิต
นะครับ อันนี้ได้แนวทางนะได้แนวทางนะใครที่กำลังแบบเฮ้ยอยากล่อตัวเองนะครับก็เอาตัวเองแปลงเป็นอีกเพศหนึ่ง
อยากเย็ดพัดลม
นะครับ อ่าอย่างเงี้ยสมมติว่าน้องเขาอยากโซดีมาคอมกับพัดลมเนี่ยก็ให้น้องเขาเอาพัดลมไปเป็นเขียนว่าแปลงเป็นผู้หญิงให้หน่อยก็จะได้โซดีมาคอมกับพัดลม
เฮ้ยจริงๆลุงไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ
นะครับ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คือปกติหน้ามึงก็วิปริตอยู่แล้วน่ะ
อ่าปกติกันอยู่แล้วนะนะครับ
ซันจิระหว่างการผ่าตัด
นะฮะ อ่าสติกำลังผ่าตัดอยู่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับนี้เป็นสติร่างผ่าตัดนะครับรอแป๊บหนึ่ง นะครับก็คืออย่างนั้นแหละนะครับ
ไททันนกคุ้มหลี
ไม่ใช่นะนกกุมหลีนะครับก็เป็นแนวทางให้น้องๆทุกคนนะครับที่อยากโซเดมาคอมกับตัวเองนะครับก็สามารถเอารูปตัวเองนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นที่เราต้องการ
ทำไมไม่ลอกหนังตัวเองจริงๆไม่ลงทุน
นะครับ อืม นะครับให้กูลอกหนังตัวเองดูนะครับอันนี้คือลงทุนเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวกูลอกหนังตัวเองโชว์ไหม จะได้ลงทุนไปเลยไหม
เฮ้ยนี่มันไทยไทยไทยไททันวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์ยิ่งปังสว่างสอไหวอันตรายไปทุกที่
อืม ไทย ไททัน อังกอร์ อ่านะครับไททันวิปริตปริปวนทนายอังกอร์นะครับอืม
ติดไห
นะครับกลายเป็นไททันวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์
ลุงเอครับแอดนายอยู่ไหนครับไม่เอามาไลฟ์ด้วยว่าเจ้าของช่องที่แท้จริงคือแอดนายนะไม่เอามาไลฟ์ด้วยเฉยแย่นะนะ
เอา ลุงเอยังไม่ได้สวัสดีเลยนะครับ สวัสดีคอลีนนะครับนะครับ
ลุงเอครับ
ครับ
คลิปสอนทำ อาร์ พี จี จากหวีภายในบ้านลุงเอจะลงวันไหนครับผมรออยู่
สอน เดี๋ยวรอทุกคนรอติดตามคลิปคอนเทนต์กูนะครับ อาร์ พี จี จากหวีนะครับ
ลุงเอครับพาแอดนายมาสตรีมแทนลุงหน่อยค่ะเบื่อหน้าลุงฟันเหลืองคางแยกแล้วค่ะ
อืม หวัดดีแมวน้ำนะครับหวัดดีทัศกรนะครับหวัดดี ยุทธนะครับ
พีเสดิร์ดแพ้ยาย้อมผม
ไม่ใช่พีเสด็จแพ้ยานะครับ หวัดดีเซฟนะครับหวัดดีเอ็มซีนะครับหวัดดีเอ่อเมียลุงเอนะครับหวัดดีลูน
กินข้าวยังครับลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ่งแดกยิ่งอ้วน
หวัดดีแชมป์นะครับหวัดดีซีนะครับหวัดดีโอ๊คพันลำนะครับหวัดดีโคดี้นะครับ
วันนี้มาเปิดเพจหาเทนลูกรักหรอครับ
น้องเมียพูดถึงเทนนะกูจะเสียใจอ่ะ หวัดดีเหมยนะครับหวัดดีก้องเกียรตินะครับหวัดดี หิวข้าว
แต่งแอนนี่ได้ซันจิร่างหมูหันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอนนี่คางแยก
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นี่คางแยกครับหวัดดีครูนะครับหวัดดีแพตตี้นะครับหวัดดีเซฟ
โฮวีเกียเยวิโกลุยดิอาสทูบาเซโลนา
นะฮะ หวัดดี พี ทู นะครับ
กับไอแค่เอามีดมากรีดเนื้อแล้วลงทุนถลกหนังออก มุงยังทำไม่ได้ต้องเอาชุดมาใส่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุน ติดอ้วนนีเน่เน่
เนี่ยเห็นไหมลุงเอเริ่มมีน้ำหนักมึงไม่ชมอ่ะว่าเออเริ่มอ้วนดีแล้วกูชอบไม่ต้องติดหรอก
ปัญญาแข็ง
เอ้ยขอบคุณมากครับ <laughs> นานๆจะมีคนชมปัญญาแข็งนะครับขอบคุณครับ <laughs> หวัดดีฉัดด้วยนะครับ
พะเยา
อืม
ไทยคม
ไม่ใช่ไทยคมนะครับไม่ใช่เป็นจานดาวเทียมนะครับหวัดดีอ่ำเล็กนะครับหวัดดีกิฟนะครับหวัดดีต้นนะครับ
เข้ามาแล้วทำไงเอ่ยไปตีหัวพ่อเมือง
อืม หวัดดีอ่างเปานะครับหวัดดีอ่านหาแม่ง โอ้โหชื่อมึง
งื้อหนูทิ้งสปาเกตตี้แล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เจอสเต็ก บูดเปรี้ยว เร็กสปาเกตตี้ไม่ลง หวัดดีครับ ลุงเห็บไม่กล้ากัดจนไปกัดคนแทนรักนะครับลูกตามิด
อ่าเห็บไม่กล้ากัด กูเป็นหมานะครับเห็บมันยังไม่กล้ากัดกูจะไปกัดคนแทนดีกว่า
แล้วมุงจะบอกกูเพื่ออะไรวะกุยอยากรู้หรอ ไอควายเอไอโง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไททันไม่ปกติทางก้านสมองฝั่งบน
รอดูคอเป็นพระเอกลิเกครับหล่อนมีพิรุธ
ทุยท่าน
เอามาเดี๋ยวกูแต่งลิเกมาวันหนึ่งกูลงทุนเลยไปเช่าชุดลิเกมา จะได้ไม่
แซลมอนมุมไบโปะด้วยโรตีสายไหมอยุธยา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แซลมอนมุมไบโปโปโรตีสายไหมครับ กดไลค์
เดี๋ยวนี้ติดหรูนะ เอลืมรีแอบไปกินเฮนเนสซี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดรวย
ไม่ใช่ครับเขาเขามีผู้ใหญ่พาไปคุยงานครับผู้ใหญ่พาไปคุยงาน
ไทยทศตามิตร
นะครับมีผู้ใหญ่เขาพาไปคุยงานนะกับเอกับพี่เป็ดก็ไปคุยงานกัน อืมเรื่องโปรเจกต์หลายๆอย่าง
และนี้นะครับ
นะครับเรื่องงานทั้งนั้น
ผลของการ
นะครับเพราะถ้ากูซื้ออะไรกินเองกูไม่ซื้อหรอก
เรทอ้วน
กูกูประหยัดตังค์
ไททันมีเวอร์ฟันป๊อปคอร์นด้วยหรอครับ
อ่าไททันเวอร์ชันฟันป๊อปคอร์นนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้อ่านชื่อใครก็สวัสดีนะครับน้อง ฝากแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ
ไอนายไปไหน
นะฮะมายาก็ทำงานอยู่นะครับน้อง อ่าหวัดดีปันปันนะครับหวัดดีชิสุนะครับหวัดดีเอิร์ธนะครับหวัดดีบูมนะครับ
ดูไปดูมาลุงเอก็หล่อเหมือนพี่เตี้ยเลยครับ
เฮ้ยพี่เตี้ยไหนวะ
เตี้ยมอชอ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
ไลฟ์เด้งปุ๊บผมรีบเปิดดูเชื่อมใส่ทีวีเลยครับ
ฮัลโหล พี่เตี้ยมอชอเหรอเฮ้ยขอบคุณมากนะครับนานๆมีคนชมหล่อ
ลุงเหม็นเปรี้ยวไม่มีที่สิ้นสุดครับคือว่าผม
ครับ ผมอะไรอ่ะ น้องมึงเลิกโดเนทแบบขาดตอนนี้กูไหว้ละ
เหลือเชื่อค่ะ Official แล้วค่ะ
ค่ะ
โปรเจกต์มุงยิ่งกว่าสเปซเอ็กซ์ของอีลอนมัสก์อีกค่ะ เอาสุดจริงๆค่ะเฮีย
โปรเจกต์ยิ่งกว่า SpaceX อีกค่ะ
ถึงผมจะสั้น แต่สันหลังยาวนะครับ
ครับ แต่แอบบอกใบ้นะ ทุกคนสามารถโหลดรอเล่นกับพวกเราได้นะนะครับ รอบนี้
ไทยรัฐ
เขามีแต่ไททันนะครับ ไทยรัฐไม่มีนะครับ แอบบอกมานะครับ โปรเจกต์เนี้ยคนดูสามารถจอยกันได้นะ มาตามล่าเอตามล่าพี่กาย
ชูชิสซีเอมอน
ตามล่าพี่เป็ด ตามล่าพี่เอฟ ตามล่าพี่ปิม แล้วก็มี line up เพิ่มอีก แต่ว่าอันนี้อุบไว้ก่อนนะครับ อยากจะบอกว่าระดับโลกเอามาแค่นั้น
เดี๋ยวเห็นกันเฮียอะไรในขณะที่เพื่อนร่วมทีมฝึกไออ้วนนี่นั่งแดกดีดตัวเต้นอ้วนพ่นน้ำ
นะครับ อ่าสวัสดียูมาซาโร่นะครับ มีรักเหมือนกันค่ะ
ไอแยกบุก